รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดนครนายก ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกแถลงข่าวความคืบหน้ากรณีเพลิงไหม้ที่การเกษตรจำนวนกว่า 9,500 ไร่ จังหวัดนครนายกรวมสภากำลังเจ้าหน้าที่และรถดับเพลิงจำนวนมากระดมดับไฟ ลามทุ่งในพื้นที่ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีหลังลุกไหม้ลามเป็นวงกว้าง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกออกปากกำชับผู้กำกับสภ.ปากพลีสืบหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ ชี้การเผานาไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เกิดขึ้นจากกลุ่มของคนบางกลุ่ม คนที่มีความเห็นแก่ตัว ซึ่งพื้นที่เสียหายจากการเผานาในครั้งนี้จำนวนกว่า 9,500 ไร่ในพื้นที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2569 ภายใต้การอำนวยการของนายชานนท์วสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ปิ่นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ร้อยตำรวจตรีสันทิติธรรมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพลตำรวจตรีประเสริฐวิจิตรทัศนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันตำรวจเอกเผ่าภากรลามนุชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันม่วงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันตำรวจเอกโอรสเอี่ยมสะอาดรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันตำรวจเอกยงยุทธมาสิริรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันตำรวจเอกธนวินจันทวีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันเอกศักดิพงษ์ไผ่แก้วหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและแผนการข่าวกองกอรมนจังหวัดนครนายกได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการกองกำกับการสืบสวนพจวนครนายกนำโดยพันตำรวจเอกธีรพัฒน์บันทิโตหิรัญโชติผู้กำกับสืบสวนพจวนครนายกและผู้กำกับสภ.ปากพลีโดยพันตำรวจเอกณรงค์ศักดิ์วงกาฬสินธุ์ผู้กำกับปากพลีสภ.ดงละครโดยพันตำรวจเอกทัศพงษ์คงทัพพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดร่วมกันแถลงข่าวความคืบหน้าผลการปฏิบัติการของเหตุเพลิงไหม้พื้นที่การเกษตรในพื้นที่อำเภอปากพลีและพื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าวจากเหตุเกิดเพลิงไหม้พื้นที่การเกษตรในวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างและกระทบต่อคุณภาพอากาศจังหวัดนครนายกได้บูรณาการทำงานร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบพฤติการที่มีความผิดปกติเชื่อได้ว่าเป็นการวางแผนและนัดหมายลักลอบเผามิใช่เกิดขึ้นโดยการประมาทตามปกติเจ้าหน้าที่จึงได้สืบสวนโดยยึดหลักฐานและพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมข้อมูลสภาพดินและร่องรอยการเผาตลอดจนข้อมูลข่าวสารจากกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหา หรือผู้ต้องสงสัยได้ส่วนหนึ่ง และมีผู้ให้การยอมรับสารภาพบางส่วนแล้ว อยู่ระหว่างการขยายผลทางการสืบสวนเพื่อหาผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมให้ครบถ้วน จังหวัดนครนายกขอยืนยันว่าการดำเนินคดีจะตั้งอยู่บนพยานและหลักฐานและความเป็นธรรม ไม่เป็นไปตามกระแสหรือแรงกดดันใดๆ เป้าหมายสำคัญคือหยุดการเผาซ้ำ สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครนายก และผู้กระทำความผิดนำมาสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างรอบคอบอีกด้วย